โอ้เยอะกว่าไฟ
มาเด้อมาเด้อ นั่นน่ะ นี่ที่ดูลุงพลน่ะนะ
ไม่ใจแบบนี้
สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เขาเคยเลี้ยงปลามังกร ผมงามงามประมาณตรงนี้นี่
ขอบคุณทุกกำลังใจฝากไปดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ
ทำนี่แหละ เอาบนอยู่บ้าน มันโดดมันโดดออกมาขาย
วันนี้รวมกันทุกคลิป
คนข้างบ้านเขาเอิ้นคนข้างบ้านมาไป
คลิปข่อยยังไม่ถึง100เลย50 60 30 40ตั้ง7คลิปนะยังไม่ถึง100คลิปเอ้ยยังไม่ถึง100วิวเลย
มันเดียวก็ปลา โอ้แสน ของ
ไปตามหนึ่งดอกเอ้ยยอดแค่เนาะ
โอ้เจออยู่โน่นนะคะ FC โอ้ลุงจิม
อุ้ยยอดแคกำลังจะออกดอกนะคะ
ลุงจิมมาช่วยตอนค่ำ โอ้โหอย่าลืมกดติดตามลุงจิมด้วยนะ
ลุงคือเอื้อมบ่ถึงลุง
มันก็สูงไปหน้าลุงจิมเอ้ยเฮ้ยโดน
ลุงจิม
อ้าว
เชือกเด้อ
ครับ
อืม
อ๋อจะเด็ดดอกฟ้าแล้วเอื้อมไม่ถึง
อย่าลืมนะคะไปให้กำลังใจลุงจิมนะคะ
เอื้อมไม่ถึง
ลุงจิมลุงโอ้โห
ไปทางนู่น
อย่าบอกนะว่าให้นวดอีกคนที่สองอะ
ขอเวลาฉันหน่อย
คุณบัวทองนะคะฟังเสียงนะคะรอแล่รอแล่ละ สงสัยจะไม่รอดแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อนแหละไอ้จี แล้วค่อยขึ้นไลฟ์ใหม่
เอาตัวอะไรผม เอาตัว อะไร
สวัสดี30ท่านนะคะ
เหลืออีกสองครู่
ใกล้ความจริงแล้วลุง
หนาหนาโอ้โหปลาแบบ
ใกล้ความจริงแล้ว
อีกวันต่อไปเขาจะเอาเต็นท์มา
โอ้เอาไคโอก่อนนะคะ FC นุ่นโออยู่ไกลๆนู่นนะคะ
ไปอยู่ เอ๊ะจะไป
เดี๋ยวไปเอาบล็อกให้โอก่อน
ไปปิดไว้นอนใน รถเออมันภาพมันนอนในรถ คิดว่าจะนอนไม่ได้
โอ้เสือเอาให้ละเสือเอาให้แล้ว
นอนอยู่ แล้วก็นอนอยู่ ไม่ได้เปิดไป
เสือเอาให้แล้วค่ะ
เปิดสตาร์ทแอร์ไว้มันความร้อนมันดันขึ้นมา ร้อนเครื่องมันร้อนดันมันร้อนโอ้โหไปอยู่ในรถ รถอะไรเครื่องมันอยู่ใต้เบาะ เย็นอยู่แต่ว่ามันแรงออกมาแบบว่า ร้อนกับเย็นมันส้นกันครับ แล้ว
เฮ็ดจังได
ก็ปิดแอร์
สวัสดีจ้า
ปิดแอร์ เอาหน้าต่างลงใส่มุ้ง
อ๋อใส่มุ้ง
โอ้จัง
เอามุ้งอะไรเด้ก็กางมุ้งเลยนะ ก็ชาร์จแบต ใส่ละ
เอาย่า เอา ไว้ผม จัง ที่เราต้องตอนเช้า ตอนเช้าตื่นสายนี่
ก็ใครไลฟ์อยู่มั้งเนี่ย
นี่ค่ะไลฟ์อยู่ไลฟ์ทุกคนเลย
ปิดเสียง
ไม่ต้องปิดเสียง ประกาศหน่อย เมื่อกี้คุยกับป้าแล้วพี่แอนก็นี่หน่อย ก็
ปิดไหม
ครับ
ปิด
ไม่ต้องปิดเปิดเลย
อ๋อไม่ต้องปิดโอ้ยผมเลยงงเลย
เป็นการเป็นงานในที่เราเว้านะ
เอาประกาศเอา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับก็ เมื่อกี้ได้คุยกับ ทนายนพนะครับทนายนพนะครับก็ได้คุยกับลุงกับป้าแล้วว่าเราจะส่งพวงหรีดไปร่วมบุญแล้วก็จะ youtuber ท่านใดจะร่วมบุญก็สามารถแจ้งได้ที่ป้าเนาะ เบื้องต้นแล้วก็มีการส่งพวงหรีดไปในงานของพ่อของทนายนพ คุณพ่อบุญเลิศนะครับ คุณพ่อบุญเลิศเดี๋ยวจะส่งพวงหรีดไปนะ youtuber ท่านใดที่จะร่วมบุญกับป้าก็แจ้งจุดประสงค์ได้คุณป้าเนาะ ครับก็แจ้งมาวันนี้ครับคร่าวๆเนาะ
โอ้ยเอาง่ายๆก็8 นาที
เอายาวอย่างแปดทีอย่าง
อืม
ก็เมื่อกี้คุยกับทนายนงว่าให้ออกพวงหรีดเป็นในนามลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีม youtuber จำปาดง ครับ
ก็
ก็แจ้งไปประมาณนี้ครับ
งานขาวดำใคร
ฮะ อะไรนะ
ขาวดำใครนะ
พ่อของทนายนพครับคุณพ่อบุญเลิศนะครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่อุบลราชธานีครับ
อำเภออะไรครับ
ไม่รู้ครับไม่ทราบอำเภอเมือง
เราวิ่งผ่านกกอกได้ไหม
นี่ผ่านก่อนมา
<laughs>
<laughs> ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปหาคุณป้าก่อนเนาะ
กกอกร้อนนะ
เมื่อกี้ได้คุยแล้วคุณบอกร้อนเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ก็ยืน
ไปแล้ว
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ไม่สู้แล้ว
จะหนาวแล้วใกล้จะหนาวแล้วนะครับกกอก
ทนายนงนะคะ
อืม
นะ
อากาศดีนะที่กกอกนะ
อากาศดี
ใช่แล้ว
อากาศหนาวระวังรักษาสุขภาพด้วยนะครับสี่กอนะครับ
เออ ใช่ อากาศดีหมอกเยอะ
อะไรนะลุง
ดีกันเลย
ใช่ลุงใช่ใช่ที่นี่ดี